สวัสดีครับร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี 36 แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม คันนี้จดทะเบียนปี 54 ครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม ใส่ท่อซิ่งให้หนึ่งใบครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับผม ไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผมร้านพีซีแท็กเตอร์ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1กิโลห่าง3แยกหนองงูเหลือม3กิโลและห่างสี่แยกบ้านจาน7กิโลครับผมลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ